ผมอำนาจจงยศยิ่ง
สวัสดีครับผมชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ครับ
ครับคุณชัยรงค์วันนี้เนี่ย ผมว่าเราจะมาอู้กันเรื่อง นครเชียงใหม่กับนครลำปางในประวัติศาสตร์ของล้านนา นะครับ ในส่วนของเจ้าบุญยวาทวงศ์มานิตนะครับ คุณชัยณรงค์ปอจะรู้รายละเอียดอย่างพ่อ
ครับโอ้อันคุณอำนาจครับ เจ้าบุญยวาทวงศ์มานี่นะครับเปิ้นเป็นเจ้าผู้ครองนครลำปางคนที่สิบสามครับ แห่งราชวงศ์ทิพย์จักรนะครับเปิ้นครองราชย์อยู่ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดถึงสองพันสี่ร้อยหกสิบห้าครับที่ผม สะกิดใจคือว่าเจ้าบุญยวาทนะครับเปิ้นตายในปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า แต่ฮู้กับครับว่าตลอดห้าปีนี่นะบ่มีงานทำศพเปิ้นก็หามาทำศพเมื่อปีสองสี่เจ็ดศูนย์ อหย่างเกิดขึ้น คือจะอี้นะครับคุณอำนาจ
ครับครับ
สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ครับ
เปิ้นได้เสด็จเยี่ยมหัวเมือง แล้วเปิ้นไปหูข่าวว่าเจ้าบุญยวาทนะครับรูปแบบเจ้าบ้านก็ตายไปแล้วแล้วบ่มีงานศพบ่มีภัยจัดการเลยเปิ้นก็เลยรายงานให้อันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าในหลวงรัชกาลที่เจ็ดทราบว่าเรื่องมันเป็นจะอี้และใจที่จะใดนะครับ
ครับ ครับ ครับก็ พอมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ
อืม
ในหลวงรอเจ็ดซึ่งพระองค์ท่านก็มีความห่วงใยแล้วท่านก็เสียใจตัวนอก
ครับ
เปิ้นก็เลยมี พระราชหัตถเลขานะครับถึงพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนะครับในตอนนี้เปิ้นเปิ้นทำจากตัวเนี้ยนะครับมันจดหมายมันอยู่ในในเล่มนี้นะครับเล่มที่
ครับ
เจ้าแก้วนวรัตน์ทำขึ้นมานะครับ
อันนี้เป็นหนังสือหนังสืองานศพเนาะต้องแบบเจ้าบ้านนะเจ้าบ้านอ่า
งานศพของพระราชยา เป็นพระราชยา
ครับ
ซึ่ง จดหมาย รอเจ็ดนะครับมันดูหน้าหน้าสุดท้ายพอดีนะครับคุณชัยณรงค์ลองอ่านดูแล้วครับว่าเปิ้นเขียนมาถึงพระราชยาว่าอย่างไร
ครับ ครับ พระราชาเลขาจากรัชกาลที่เจ็ดนี้ก่อถึงเจ้าพระราชายาเจ้าดารารัศมีนะครับครับอ่านให้อัน
ครับครับ
หมู่เฮาได้ฟังดูนะครับจดหมายนี้นะครับลงวันที่สี่กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าแต่งานศพนี้จัดปีสองสี่เจ็ดศูนย์ดังนั้นจดหมายก็มาถึงก่อนเนาะจัดงาน
ครับ ครับ ใจใจ
ด้วยเจ้าบุญยวาทวงศ์มานิตเจ้านครลำปางถึงพิลาไลย ช้านานยังหาได้ปลงศพไม่ด้วยลูกหลาน ผู้ที่จะเป็นผู้มีกำลังพอจะเป็นหัวหน้าจัดการศพไม่มีตัวคือบ่มีนะครับ
ใช่ ครับครับ
และทรัพย์สมบัติของเจ้านครลำปางก็สาบสูญเพราะเป็นใจเป็นนักนะครับ
ครับ อ่าอ่า
ในเรื่องจัดการมรดกบ่มีไม่ดีเป็นอันมาก
ครับ
จึงเป็นเหตุให้ศพตกค้างอยู่หลายปีจนป่านนี้
ครับ
วันนี้น่ากลัวนะครับ
ครับ
ฉันรู้สึกสงสารหมายถึงรัชกาลที่เจ็ดนะครับสงสารและและรำคาญใจ
เปิ้นเปิ้นเปิ้นเอ็นดูศพ เออเปิ้นเอ็นดูศพเออ
และรำคาญใจ เปิ้นอึดอัดหาอู้แบบเดียวกันอึดอัดอึดอัดมาก
เจ้าบุญยวาทเออเออ
ด้วยเจ้าบุญญบุญยวาทวงศ์มานิตเป็นเจ้านายผู้ใหญ่ในมณฑลพายัพ
ใจ ใจ
และมีความดีความชอบมาแต่ก่อนว่าอย่างเปิ้นทนุบำรุงเนาะเปิ้นพัฒนาลำปาง
เออ ครับ
หาควรจะฮึศพต้องทิ้งค้างต่อไปไม่ จึงขอตั้งกรรมการเจ้านายผู้ใหญ่ในมณฑลพายัพเป็นญาติวงศ์กับเจ้านครลำปางคือให้พระราชายาเจ้าดารารัศมีเป็นผู้ดำเนินการพร้อมด้วย พี่ๆน้องๆที่เป็นเชื้อเจ้าด้วยกันใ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 นภาคเหนือนะครับช่วยกันให้งานนี้สำเร็จ
ใจใจ ครับ ครับครับ
และทุกอย่างก็สำเร็จ
ใจ
สำเร็จในปีไหนครับสองสี่เจ็ดศูนย์
ใจ
นอนจดหมายนี้ลงสองสี่หกเก้า
ใจ ใจ
ครับ
เนี่ยครับอันนี้คือเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง
ครับที่หมู่เฮาบ่ฮู้เฮาบ่ฮู้ครับ
ของนคร ที่เราบอกนะครับ
ครับ
ของนครเชียงใหม่ กับนครลำปาง
ลำปางครับ
นะครับซึ่งเจ้าหลวงเปิ้น เสียเสียไปแล้วเนาะแต่
เสียไปแล้ว บ่มีคนจัดการ
มันมีคนจัดการ
ครับ
ซึ่งมันมันน่าเป็นไปได้อะระดับเจ้าหลวงอะ
เป็นเรื่องเหลือเชื่อครับเหลือเชื่อ
ครับ โดยเฉพาะเจ้าบุญยวาทเนี่ยเปิ้นมีทายาทมีลูกหลานมีน้องมีอย่างร่วมเป็นสาวคนก่อน
ครับ
สาวคนนี้มันมีปัญญา
ครับ
เนาะอันเนี้ยมันเป็นประวัติส่วนหนึ่งที่ราชวงศ์จักรีเนาะเปิ้นก็มีความเป็นห่วงเนาะเป็นห่วง
ครับ ครับ ครับ
เจ้านายฝ่ายเหนือเนาะ
ครับ
ก็เปิ้นถึง มีจดหมายถึง พระราชยา
ครับ
คือลงมาช่วยจัดการศพและก็จัดการได้
และทุกอย่างก็เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับก็
สมพระเกียรติสมสมพระเกียรติ
ครับครับ ก็วันนี้ ถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ
และหมู่เฮาก็จะมีคลิปต่อๆไปเพื่อ
พบกัน แต่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ล้านนานะครับ
ครับ ครับวันนี้ก็ขอลากันไปอีกก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับ